จัดได้เลยค่ะ
น้ำสองให้พี่ตู่เลยนะ
อืมจัดได้เลยค่ะ จัดได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าจีนจีนครั้งที่สองแล้วพี่ จัดเลย จัดเลยจัดเลย ผัดอันนี้เจออีกแล้วพี่ตู โอ้ยเห็นกับข้าวแล้ว กินไปเลยพี่ถ่ายทำปกติชีวิต
เร็ว
กินเลยจะคีบจะอะไรกินเลยเป็นธรรมชาติดีหนูจะไปตัดต่อในคลิป YouTube Morning ค่ะ bye bye บรรยากาศ โอ้อร่อยอ่ะ พี่ตู่ชอบซุปอ่ะก็อร่อยดี สองคนเพิ่มสองคนนับไง ขนับคนเขา
เขาเจอ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะคะ กินสตรอเบอรี่กันนะคะ หนึ่ง เขาถามเขาจะไปเข้าห้องน้ำเข้าเลย
เดี๋ยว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 
รอแป๊บค่ะ รอแป๊บค่ะ อาหารก่อน อาหารก่อน หนึ่งสองของเราของเรานั่งโต๊ะนี้ ปลาแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะอันนี้ปลาแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้กินไก่เป็นตัวด้วยนะ ได้กินทั้งไก่ทั้งปลาแม่น้ำแยงซีเกียงอันนี้ไก่ค่ะไก่ค่ะอันนี้ไก่
พี่เอาอีกไหม
ไก่หนึ่งสองสาม
มันร้อนคอเลยนะครั้งแรกนะ อืมขอซดหน่อย
ไม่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 หนูถ่ายรูปอยู่ค่ะยังยังยังไม่ลงมืออันนี้ อันนี้น้องน้องน้องสร้างภาพ อันนี้น้องสร้างภาพประจำประจำแก๊ง โอ้ยโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราใส่ข้าวใส่ซุปกันหมดแล้ว
เดี๋ยวต้องชิมอะไร
มาเลยค่ะพี่มาเลย
พี่เล็กมา
พี่เล็กแก๊งเรา มา
โทษข้ามมือเลย
อันนี้ฮาบิน อันนี้ฮาบินเออต้อง
ขอโทษนะคะ
เออ ต้องดูแล ต้องดูแล ฮาบินเดือดบุดบุดบุดอุ้ยฟองเยอะฮาบินเดือด
ไอ้นั้นใส่ไว้นะ
ฮาบินเดือด อื
ที่บอกมีข้างเดียวไม่ใช่เหรอ
ม อันนี้แบบจรวดจวดเลย อันเนี้ย ได้หมดทุกลูก
คิดว่ามีมี
โอเค
นี่คืออะไรคะ
โอเคค่ะ
ดำดำ
นี่โต๊ะจีนของเราวันนี้นะคะ อืม อ่ะอ่ะเตตัวอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อันนี้สร้างภาพต่ออ่ะได้ทุกคน อันนี้ได้ทุกคนอ่ะ โอเค เนี่ยนะคะ ท่ามกลางหิมะ ข้างนอกหิมะตกนะคะ ลบ รู้สึกว่าอุณหภูมิลบสี่องศานะคะ หิมะตกนะคะ ตอนนี้หิมะตกนะคะ อืม ตอนนี้หิมะตกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หิมะตกค่ะ แต่แม่สู้ค่ะ นี่หิมะตกนะคะ หิมะตกแบบ แบบสุดยอดมากนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อืม หิมะตกค่ะ ตอนนี้นะคะ หิมะตกค่ะ หิมะตกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังไอ้นี่อยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อืม หิมะตกด้วยนะคะ อันนี้ดูภูเขาข้างบนค่ะ ขาวหมดเลยค่ะ ในรอบสิบปีนะคะเนี่ย อันนี้ในรอบสิบปีนะคะ เนี่ย หิมะตกหนักมากดูหลังคารถ เมื่อกี้โชเฟอร์แกเอาน้ำร้อนมาราดกระจก มันจะได้ไม่เป็นน้ำแข็ง เพื่อที่ละลายน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ หิมะตกนะคะ ดูหลังคารถ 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 นี่ค่ะ
อ่าระหว่างทางหรือว่าไปกินที่อีชานนะครับผม ที่ อุทยานเนี่ย
หิมะกำลังตกเลยค่ะ อันนี้หน้าร้านหยกนะคะ อันนี้ อันนี้หน้าร้านหยกเลยค่ะ เลยนะคะ หิมะกำลังลงเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าร้านหยก เอ้ย ขาวโพลน ไปที่ไหนก็ขาวโพลน นี่ค่ะ นี่ค่ะ หิมะกำลังลงเลยค่ะ ขาวโพลนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขาวโพลนเลยค่ะ หนาวไหม กำลังเย็นเย็นเย็น
ขึ้นกันไปหมดแล้วพ่อ ถ่ายรูปตรงนี้
นี่นะคะ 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 โอ้ย โอ้ย อืออืออือ
ใครใครแกล้ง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 ก้อยเนี่ย
เนี่ย
คนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ ก็ไม่มีถ้วยใส่แล้วอะ คนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ
ในต้มไก่
อาจีหยิบถ้วยให้ใบข้างหลังอ่ะ
เอาถ้วยมาให้หน่อย
เขาชื่อฉิน
จีน
เออ ไม่มีถ้วยใส่ต้มอ่ะ
อาหารนะคะ กลางวัน กินอาหารกลางวัน
อาหารพิเศษ
จางจีเจี้ย มอเตอร์ไซค์นะคะเนี่ย นี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์ มีเด็กน้อย ดูข้างหลังน้องนะคะ ขาวหมดเลยค่ะ นี่ถนนนะคะ ขาวไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หิมะกำลังตกนะคะ หิมะกำลังตกขาวโพลน ขาวไปหมดนี่ ข้างทาง หิมะตกนะคะ อันนี้หิมะตก
ก็ไม่เข็ดว่ามือมันจะหายทันหรือเปล่ามาไปวันที่เจ็ดเดือนหน้าเนี่ย
เดี๋ยวหนู อืม เราขึ้นทางด่วนแล้วนะคะ ขึ้นทางด่วนแล้วนะคะ
ครับ
เราใช้เวลาครึ่งวัน ในการหาทางด่วน เพื่อกลับไปหยี่ซังนะคะ ทางด่วนเป็นน้ำแข็ง ด่วนสองด่วนสามด่วนหนึ่งด่วนสองด่วน เป็นน้ำแข็งหมดค่ะ อันนี้ด่วนที่สามเราได้กลับบ้านแล้วค่ะ
ว่าอ่าพี่ก็อ่า สามารถไปบริษัทอื่นก็ได้แต่พี่ก็เลือกบริอ่าครับผมไม่มีคนไหนที่โมโหไม่มีคนไหนเคยมาบ่นกับฉินนะ
อืม หยีซัง airport ค่ะ อะ
เลยวะหน้าสวยตลอดเนี่ย ถ่ายถ่ายแล้วอิจฉาก็หน้าก็สวยข่มเราหมดเลย
<laughs> ปากแดง ปากแดงก็สวย ปากไม่แดงก็สวยใช่ไหม อันนี้หยีซาง airport ค่ะ อันนี้หยี ซางซ่านเสีย airport หยีซางซ่านเสีย airport นะคะ อันนี้นะคะ หยีซางซ่านเสีย airport ชี รอเช็คอินค่ะ มีเวลา อันนี้สนามบินหยีซางซ่านเสียนะคะ หยีซางซ่านเสีย อันนี้ทริปเหมาลำของเรานะคะ ป๊าป๊ามาม่าเหมาลำของเรา เรามาเหมาลำนะคะ อันนี้ หยีซางซ่านเสีย เรามาเหมาลำกันนะคะ นี่ค่ะ เรามาเหมาลำกันนะคะ เรามาถึงแบบเร็วมากเลยค่ะ อันเนี้ย อ่ะ เจออีกแล้ว เรามาเหมาลำกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ airport ของที่นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เรามาเหมาลำ หยีซางซ่านเซีย นี่นะคะ เรามาเหมาลำกัน อันนี้สนามบิน หยีซางซ่านเซีย เมืองหยีซางนะคะ เรามาเหมาลำกันนะคะ อันนี้ควันออกปาก ในคลิปอาจจะไม่เห็น นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้หยีซางซ่านเซีย หยีซาง หยีซางซ่านเสีย นี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงป้ายนะคะ นี่ค่ะ หยีซางซ่านเสีย airport เดี๋ยวมาเอาแดดบ้านนี้นิดนึง เป็นไงคะ ในพูดทีควันออกปากที พูดทีควันออกปากทีนะคะ พระอาทิตย์เมืองหยี่ซังนะคะ อันนี้หยี่ซังค่ะ I love หยี่ซัง อ่ะ
เครื่องบินรีเลย์ค่ะ
เป็นผู้ประสบภัยไหมคะอันนี้ หนาว เออ หนาวสั่น โอเค วิดีโอสั้น อ่าอ่าอ่าผู้ผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัย โอเค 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 อันนี้นะคะ เรามาปิกนิกกันที่ หยีซางซ่านเสีย airport นะคะ อ่ะพี่ตูม อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
พี่เล็ก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ค่ะเครื่อง
พี่เล็กอีก อีกหนึ่ง อร่อยไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะดีค่ะหนาวมาก
หนาวค่ะ
อร่อยมากค่ะเครื่องรีเลย์นะคะ
เออ เออหนาวค่ะหนาวค่ะ อันนี้เครื่องบิน delay นะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นเครื่องตอนไหน มีแจกคงแจกข้าวแจกน้ำนะคะ รอสักครู่นะคะ มาท่องเที่ยวก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ลำนี้นะคะ ลำนี้ค่ะ ที่จะมารับเรากลับ